สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนที่กำลังรับชมครับ ผมพ้อกันอีกแล้วกับพ่อใหญ่ตุ่ยลุยอีสานมื้อนี้พี่น้องมามื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยได้เมนูซุปหน่อไม้พี่น้องแซ่บๆนำกันเลยมาพี่น้องกับกองข้าวข้าวเหนียว
หน่อไม้ คือเขากองใหญ่
ฮ้อนๆกองใหญ่ๆมามาพี่น้องมาผักก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่แซ่บมามาแซ่บนำกันมื้อเนี่ย เอาลงมือเลยพี่น้อง
วางเดิม หนาหน่อไม้กินแต่หน่อไม้ไหม
อืม
สตอเพิ่นเรากำลังหลาย ซิมก่อนอันนี้ปอกไปแล้ว อืม
ชื่อเรา อืมครับ
ผักอีตู
อืม
ซิมแซ่บอ่ะสุดมา แซ่บอ่ะ อืม ตอนนี้ง่ายจ้ะ
อืม ผักขาพี่น้อง ชะอม อืม
หน่อไม้อ่อนๆ
ผักอีตูพี่น้องขาดบ่ได้กินกับหน่อไม้
น้ำไหลไป โอ้ยลมเย็นเลยเว้ย
ต่อต่อ อืม
อืม
เลือดดีทั้งวันมันไม่มันเลือดดีเก่า
ไม่นะออกจากกล้องไม่ไหม
แม่งเขาล่าง เขายืนล่างไหม
อืม เรียงมามันโดนแล้ว
อืม มันโดน อืมออกขมขม
อืม มาสิบาทมันก็ขมค่ะ
ใต้หัวลมไม่เลยมื้อนี้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เรื่องกับมัน
แดดลมลมตก
คำไง
น้ำ ปักนี่ต้องกินระวังพี่น้อง บางบางชนิดมีน้ำบางชนิดก็บ่มี
หรือว่าหนานี่มันบ่แซ่บมั้ย อันนี้ไหม เด้อเด็ด
ก็
มันว่าขมขม
อืม
เออเพื่อหัวจักว่า มันแซ่บทุกหนาบ่หรือว่า มันเป็นบางหนา ขม
อืม
ขึ้นมาอีกแล้ว แกกับไม้ว่าจะบานออกที่ห้างๆไหม เห็นปะ
อืม จับมั้ง คุยคุยคุย
คือเหล้า
อืม
อืมเขาเย็น
ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ผมซื้อเลยติดมือนะ นี่ ผักอีตู หรือว่าใบแมงลัก
อืมกดตอง
เข้ากันเลย
อืมเดินงับ
คุยคำยังไง อือหือ อืม
มัน
มันดี
อืม นายบอกทีเลย
ผักอีสานกล้วยผักกัน ทางภาคใต้แต่
อืม จำหน่วยเท่าไรก็เงียบหาบาทเดียว
อืม
แต่ว่า ในหลายอยู่ ในทีอยู่
อืม ในทีที่ดี ยี่สิบห้าบาท สามหน่วยสามปัก อืม ปอกเนี่ยว่าปอกเนี่ยยังมอมรวด อืม
แค่อมหยิบ มีน้ำ มันไปในป่า
ปุ้ม
น้ำ
อืม อร่อยมากๆ
ซุปหน่อ คือบ่กินนะต้นหอม
ยัง
เนี่ย
อืม
อืม
นุ่มเย็น อืม จ้างบ่ปอกได้คือในผักเกษตรปอกง่ายๆจังเนาะ อืม อืม กินแล้วย่างๆไปไกลคนนึง อืม
คำใหญ่ๆ กินหลายบ่ได้ดอกมัน แซ่บอยู่แต่ว่ากินหลายมันก็หึน สตอ
กินสตอแล้วก็มากินผักขาตัวพี่น้องอืม อืม
ได้กับขันยีเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ขันเบิดมือเบิดคำ คน
อืม
อืม
ครับ
กินไป กินไม่เบิดดอกหน่อยเมื่อไหร่
หลายคน เนาะ
จะได้จ้ะ
จะได้จะทำกัน
ยังไปต่อหลังไหม ลากไปน้องก็มันสีเงาเกิน
อืมครับ
เจ้าพี่น้อง
อืม ที่มาพี่น้องมึง
ลาก
ที่เมื่อเมื่อหลายพ่อพี่น้องครับผมก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามารับชมพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้องครับผมเอาสองคนก็ได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ